ลองเบอแซงได้มือมเคย สับลองสิแบตไอ้ ขึ้นราโจมัว
ซีเบเตซีสตาง
ฮะ
ซีสตาง
เพิ่งวิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งวิ่งเสร็จอยู่บึงพระชนกนะครับตอนนี้รออาจารย์มารับ อาจารย์ไม่มาสักที
มาครับใครที่เป็นคู่อริกับไทยครับเข้ามาได้เลยครับนี่รออยู่ที่บึงนะครับเข้ามา
<laughs>
เข้ามา
เกมสมิธไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูสามสิบสี่คนด้วยนะครับ
สวัสดี ครับ
พูดคุยกันเล่นครับ ไม่มีอะไรทำครับ
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด
รอรอจานมารับกลับค่ายครับ
พี่กับน้องหน้าตาเหมือนกันเลยครับ
มันจะ ครับลิดลิดลิด
ลิดลิด อะไรวะลิด
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลิดเลยครับ อาที่ลิดไม่ค่อยได้ เสียไทยนี่เสียไทยอยู่นี่ครับ
ครับ
อยากเจอตัวมาได้ครับ
ใช่ครับ เอฟ ซี กุหลาบดำ
เอฟ ซี กุหลาบดำคมครับ
ตอนนี้อยู่บึงปลาชนกครับรออาจารย์มารับครับตอนนี้นั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแต่อาจารย์ไม่มาสักทีครับ ใครมีรายการวันไหนผมมีรายการวันเสาร์นี้ครับวันที่สิบสามนี้ครับอย่าลืมเชียร์ผมด้วยนะครับ วันที่สิบสามนี้ครับไปรอบตัดเชือกนะครับ มวยรอบ
เอฟ ซี ครับผมครับ นั่งดูสาวครับดูดูสาวเทคนิคไปโรงเรียนนะครับ
สนอมโนโคน กันแล้ว
พี่กุหลาบดำมีรายการอย่าง
กุหลาบดำ
ก็รอ
ชิดไว้ชิดชิดตัวไหนยังมีเรื่อง
ชิด ชิดตัวชิดตัวลายอยากมีเรื่องก็มาดิครับชิดก็มาดิครับรออยู่ที่บึงครับ นั่งรอนานแล้วเนี่ย เอฟ ซี ทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับขอบคุณครับ
ครับผม วันเสาร์ไทย
สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเก้า
วันเสาร์
เจ็ดสิบเก้าคนด้วยนะครับณเวลานี้
วันเสาร์ไทยชกกี่โมงครับ
มวยเริ่มมวยช่องสามเริ่ม
ชก มวยเริ่มประมาณเที่ยงครับ
เที่ยงเที่ยงสิบห้านาทีครับ ไทยน่าจะต่อยคู่สอง
ประมาณ บ่ายโมงหรือเที่ยงครึ่งเนี่ยครับผมต่อยนะ
หนีต่อยนะ
เอ้ย ชิดตัวร้ายเบอะกล้องไหน ไอ้ไทยเมียน้อยไปไหน
ไม่ใช่เมียน้อยไปนี่
ไม่มีเมียน้อยพี่
มัน มันพาผมมานั่งรอเมียน้อยมันเนี่ย
ไม่มี
สาวเทคนิคเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมามันก็เรียกเรียก
ไม่มีหรอกเมียน้อยอ่ะ มีแต่เมียเยอะ
หน้าตบ เอฟ ซี ทั้งหน้า หลังคาคมครับ มีรายการอีกวันไหนครับผมรอรอทางวันเขาแจ้งมาอีกที่ก่อนครับ ตอนนี้ยังยังยังไม่แน่นอนครับ สวัสดีบาท ฝากเชียร์ไทยด้วยนะครับวันเสาร์นี้นะครับ
วันเสาร์ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับรอบรอบตัดเชือกแล้วนะครับ
ใครมีตังก็รองไปเยอะเนอะนะครับ
ถ้าชนะก็ ถ้าชนะก็
เป็นรอง
เข้าไปชิงครับถ้าแพ้ก็ ชิงที่สาม อุทัยอากาศเป็นไงบ้างครับ อากาศก็
ก็
เย็นสบายครับเมื่อวานมีฝนตกนิดๆ
หน้าน้องชายแก่กว่าพี่ชาย
ยิดเค หล่ออยู่แล้วพี่เพียร
ยี่อะไรนี่
เสาร์นี้ผมเล่นไทยครับจัดไปครับ
หน้าน้อง
ครับผม หน้าน้องชายเกกว่าพี่ชายใช่ครับผม ผมยังอ่อนกว่ามันหน้าผมดูอ่อนกว่ามันเยอะครับ
อาไทย
อะไรจะเป็นกันลูก
นอ นี่แหละล็อกหัวนมไว้ล็อกหัวนม รุ่นล็อกหัวนมเนี่ยหายากเนี่ยรุ่นเนี้ย
ไอไอไทยมึงฉีดหำมาไง
โอ้พี่นี่เนาะ ไม่ได้ฉีด
พูดพูดสิเจเพียสทำไมสวยจังงี้ ฝากด้วยนะครับฝากทีมงานเจเจเพียสด้วยนะครับใครที่ต้องการรถขนดินนะครับ หรือว่าอยากขุดบ่อปลาหรือ ติดต่อเจเพียสได้เลยนะครับ ไฟนี้มั่นใจไหม ไทยก็บอกว่า มีเท่าไหร่รองรองให้มือหักอ่ะ
นั่นแหละครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งพี่ทั้งน้องครับขอบครับ ไทยยืนดูกล้ามท้องหน่อยครับ สู้ๆน้องชายกลับอเมริกันยังครับอะไรใครลิ้นดีกว่ากัน <laughs> ไทยโชว์ หุ่นหน่อยครับนี่ครับ อุ้ย <laughs> ประคำเลยอ่ะ สวัสดีคนดูร้อยสิบห้าคนด้วยนะครับ
ร้อยยี่สิบสองคนครับ
นั่งรอนั่งรอเทรนเนอร์มารับกลับค่ายครับ
นั่งรออาจารย์ครับ
อยากดูกุหลาบดำชกกับยอดเหล็กเพชร
สามรุมหนึ่งไหวเปล่าได้โอ้ไหวพี่ไหวไหวอยู่แล้วรอผมต่อยกันเสาร์เสร็จก่อน
สามสามรุมหนึ่งไหวเปล่าไทย ไทยบอกว่าสามรุมหนึ่งไม่กลัวครับขอแค่วิ่งให้ทันอ่ะ วิ่งให้ทันในไทยก็พอ
ราคายังไงครับตอนนี้น่าจะเป็นรองครับ
ราคายังไงเสาร์นี้ เป็นรองครับไทยน่าจะ
เป็นรองน่าจะเป็นรองครับ
เป็นรองอยู่ประมาณสามสองสองหนึ่งอะครับ
ใครมีตังก็รองไว้นะครับ มวยมาไม่แน่นอนนะครับ
พี่น้องคู่น่ารักขอบคุณครับ สู้ๆครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับถ้าไม่ เสาร์นี้นะไทยบอกว่าถ้าไม่ชนะมาตบหัวไทยได้เลยครับ
ตอนนี้ไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอนครับ
มา มาดีดไข่ได้เลยครับ ไทยมั่นใจไหมไฟนี้
มั่นใจครับไฟนี้ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังครับ
ก็มวยรองครับลงทุนน้อยลงทุนน้อยแต่ได้เยอะ
ช่องไหนครับช่องสามนะครับเที่ยงตรงนะครับ
ช่องสามนะครับมวยเริ่มเที่ยงสิบห้านาทีนะครับ
ตอนนี้จำอะไรจะมา นั่งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
กุหลาบดำถ้าไทยชนะขอหลวงพ่อพัดองค์หนึ่งเด้อได้ครับได้ครับ
แต่หน้าทำให้หน่อย
เตนา เตนาคำให้ให้หน่อยแบบไหนพิชิตหิวอ่ะหิวก็มาดิครับพี่วัน กุหลาบดำกินข้าวอย่างยังครับเพิ่งวิ่งเสร็จครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ โชว์บรรยากาศ รอบๆหน่อยครับ
แล้วก็ไข่เป็นรอง
ไทยเป็นรองห้าสี่กำลังไหลไปสิบเอ็ดแปดใช่ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ
นี่บึงปัชนกนะครับ
บึงพระชนกครับเป็นสวนออกกำลังกายครับ
ตอนนี้รอจานนะครับ
อันนี้ก็ นั่งรอจานมารับครับ ดูดูสาวๆครับดูสาวๆเทคนิค
ใคร
ขับรถไปโรงเรียนครับ
ใครเจอใครเด็ดวังโขงนะครับผมอะ
ขอแค่โดนผมว่าล่วงครับ เอฟ ซี กุหลาบดำขอบครับ ไทยเจอใครครับไทย ไทยต่อยกับ
เด็ดวัง
เด็ดฝั่งโค้งครับ สัญญาแล้วเด้อครับให้แต่ไทยชนะครับ
ไทยบนหลวงพ่อโคตรบุ
ไทยบนหลวงพ่อเคลือบดิ ก็ไปกราบไหว้แกตลอดครับหลวงพ่อเคลือบครับ
เอฟ ซี ครับผม
เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับ นั่งรอเธอที่บึง
นั่งรอจานที่บึงพระชนก
กีมันโมรับเต ผมก็ว่างั้นแหละมักท่าจ้อยมือเต้า
นั่งรอ
ถ้าถ้าอาจารย์ไม่มารับผมต้องวิ่งกลับอะครับ
ผมต้องเดินกลับแน่นอน
อีกประมาณ วิ่งกลับไปค่ายก็ประมาณ ดอกโลได้หรือวะ
โอ้ได้เลยสิบโลได้แล้ว
สิบกิโลได้อะครับ วิ่งมาจากค่ายแล้วก็ถ้าแกไม่มารับวิ่งกลับ ก็ไปกลับประมาณยี่สิบโล เห็นหน้าไทยก็ขำแล้ว
เรา
ฮะ ไทยพูดน้อยแต่ต่อยหนัก ไทยพูดไทยไม่ค่อยชัดครับพูดไทยแล้วจะตกเขมร เอฟ ซี ครับครับปรับดำหน้าดีกว่าไทย นี่อยู่แล้วครับ
อืม กำกีเจเนาะ
ไทยเพไทยไทยถ้าถ้าไทยเพ ก็ไก่ชนทั้งตัวเลย ไม่เลือกเอาที่สุดเลย
เพื่อมาไปชมรถ
ดูสาวเยอะระวังไม่มีแรงนะครับ ระเงียบอกไม่หนาวครับมันระเงียเต้น ไม่หนาวเมื่อวานทำท่าทำท่าจะหนาวนะฝนตก
ตกนิดหน่อย
แล้วก็ลมทั้งวันเลย
กะจะนอนสักหน่อยโอ้โหตอนเย็นตอนเที่ยงมา
เดชฝั่งโขงเป็นมวยเข่าไหมก็มีทุกรูปแบบครับเดชฝั่งโขง
เอฟ ซี ไทยกระดอ
F เอฟ ซี ไทยแดกสยองโลกครับ
เด็กยกโลกไรซิก
ลิดหน่อยครับนี่หาเด็กลิดยังไม่ได้เลยเสียโฟ
ที่โปนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะโดนเนี่ยโดนโดนโจนมือ
วิ่งกลับเลยโอ้ไม่ไหวครับวิ่งกลับขาอ่อนเลยนะถ้าวิ่งกลับอ่ะ
โอ้โหยังไกลนะครับโอ้โหเกือบสิบโลได้มาครับ จากค่ายมาบ้านประชาธิปัตย์
ถ้าวิ่งกลับขาอ่อนยิ่งกว่าลิดอีกอ่ะ
ขอให้เข้าชิงนะครับไทยคอมครับผม
ขอให้เข้าชิงนะครับไทยคอมครับ เอฟ ซี ค่ะครับผม
โอ้จำใส่โมเตมาตัวเอ้ย แต่เอายังได้รับมาตัวเอ้ยนี่
กุหลาบดำจะขึ้นชกเมื่อไหร่ครับผมรอรอทางวันรอทางวันแจ้งมาอีกทีครับแต่รายการอะมีแล้ว
ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ
รายการมีแล้วครับของวันครับแต่รอ
เราฝากติดตามเฟซวะ
รอเขาแจ้งวันแล้วก็ ว่าคู่ชก คู่ชกคร่าวๆมาแล้วก็น่าจะเป็นเสมาเพชรครับ
ร้อยหนึ่งร้อยสาม ร้อยสี่
ทักทายกันครับทักทายกัน ยามเช้าๆกับบรรยากาศสดชื่นสดชื่น เอฟ ซี ทั้งสองครับครับ ความเมนบางไทยเออเรนโดนเรนเต้ไหน
ความเวเรง
ไทยชกวันไหนครับ วันเสาร์วันเสาร์ครับวันเสาร์ที่สิบสามเนี่ยครับ เราจะมีรายการต่อยครับ ผมรอเขาแจ้งมาอีกทีครับ ไทยต่อยสิบสามนะครับผมน่าจะ น่าจะต่อยวันที่สิบสี่ครับวันวาเลนไทน์อ่ะ ยังกำลังหาคู่อยู่ครับตอนนี้ผมกำลังหาคู่ต่อยอยู่นะครับ
ใครชกเมื่อไหร่ผมชกวันที่สิบสามนะครับ
ใครที่อยากต่อยกับผมนะวันที่สิบสี่นะวันวาเลนไทน์อ่ะมาเจอได้ครับ
ผมชกวันที่สิบสี่นะครับเอ้ยวันที่สิบสามนะครับ วันเสาร์นี้ครับ
เอฟซีซ้ายอุกกาบาตครับขอบคุณครับ
ชกวันเสาร์นี้นะครับ
ตอนนี้ประกาศหาคู่อยู่นะครับ
ตอนนี้ประกาศหาอาจารย์ปอนครับเมื่อไรจะมาครับ
วันวาเลนไทน์
เราประกาศรอยอาจารย์เลย
ไทยโชว์ท่าล็อกหัวนมหน่อยครับ
เฮ้ย
บาลิด บาลิดหรือบ่บาลิดครับบ
แต่เสีย
ก็เต้นบาลิดเลย
เสีย
ถ้าค่า
เสียขอไก่ราคา
เสียข้อไก่ราคาย่อมเยาวมาเล่นตัวดีครับ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เราได้ประกาศรอยจานปอนไปแบบนี้ไม่ใช่เชิงเดียว
เมียนเกครับโบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เชิงเดียวใช่ ใครเห็นผมครับ
ตอนนี้ประกาศหาคู่จะชกวันที่สิบสี่นะครับวัน วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก
จานใส่หมูเต็มตัว
เอฟ ซีต้องปีบาทขอบครับสเบิร์มสเบิร์มต้องปีเอ๊ะสายตาถึงนะเนี่ย ให้กำลังใจทั้งคู่นะครับขอบคุณครับ จุมกะบาท
ตารอยจานพวนได้กี่ เรา กัดแต่จะราเคยจัง ใครเห็นจานพวนนะ
ใคร ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับถ้า เจอจานพรตรงไหนนะครับบอกด้วยนะครับว่านักมวยรอนานแล้วนะครับ ไทยสู้ๆได้แชมป์แน่ๆครับผมครับเอาไก่เก่งมา ไก่เก่งแบ่งมาให้พี่หน่อย มีเก่งอยู่ตัวหนึ่งครับแต่มันยังอ่อนอยู่นะเดี๋ยวรอผมว่ารออายุรออายุรอรอเดือยดีๆครับมาตีได้หลายตังค์อ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมดูให้ครับ วันไทยบานจุย
ไม่เจอครับ
เมื่อกี้สายเข้านะครับเมื่อกี้ จารย์พรโทรมานะครับว่าเขามาถึงแล้วนะครับ ไทยรูปหล่อเท่ ไทยฉายาอะไร ไทยฉายา ไทยฉายาลิศกันเลยไป จุงกะวัด เอฟ ซี จากสุรินทร์ครับ ต่อยวัน ต่อยวันมีโอกาสเจอกับตะวันฉายเปล่าครับคนน่าจะน่าจะคนละเวทนะ ตะวันฉายน่าจะต่อยรุ่นเจ็ดสิบโลอะครับ ไทยฟิตให้มากๆครับ
ก็มอง
หน้าเองสองคนเครียดอะไรนะ ที่ค่ายหักครับค่าตัวยังไงครับ ก็ เจ็ดสิบสามสิบครับ ถ้าต่อยนอกก็ห้าสิบห้าสิบครับ เราจะให้ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันนะครับ ลิดแปลงว่าอะไร ถ้าถ้าอยากรู้ว่าลิดแปลงว่าอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมมีคำตอบให้ครับ ต้องถามไทยเนี่ยครับลิดคืออะไร ไทยลิดคืออะไรครับ
นี่ก็คือตรงนี้เราครับ ตรงนี้เราต้องออกมา
นึกว่าได้วิ่งกลับแล้ว เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับเหมือน
ตรงนี้เราออกมา อะไรวะเรียกอะไรวะ
แบบ เหมือนชายทะเลอะครับ
เรียกแบบลิ้นตรงนี้ออกมาแล้วก็แบบ โยกไปมาครับ
อ่าเนี่ยครับสาสาธิตการลิ้นให้ดูนะครับแบบว่ากัดฟันแล้วแลบลิ้นอ่ะกัด บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยครับ วิ่งเช้าๆนี่แบบโอ้ แบบ มีรายการยังครับไทยมีรายการวันวัน วันเสาร์เนี่ยครับ ผมรอทางวันแจ้งมาอีกทีก่อนครับ บรรยากาศดีมากครับวิ่งเช้าๆนี่แบบ ว่าสุขภาพดีมากครับ ลมเย็นสบายครับ อยู่ใกล้น้ำเหมือนแบบ ชายหาดอ่ะ มันชายทะเลอ่ะ ต่อยที่ไหนครับไทยไทยต่อยช่องสามครับ หน่อเดินน้ำน้อยเจ้าหน้าเตะจ้ะ วิ่งกี่โลแล้วนี่ วิ่งมาจากค่ายมานี่ก็ประมาณสิบโลอะครับ มาวิ่งรอบบึงอีกรอบบึงก็รอบใหญ่ก็ รอบละสามโลครับ รอบเล็กก็รอบละโลครับ อยู่บาอะไรเคยเชิญนี่ทำตะกปือ บาบาเขียวเราบึบบับบึบบับ
อะไรวะ
พี่ชายมีรายการขึ้นอย่างครับรอทางวันแจ้งมาแจ้งมาครับ
ลองแจ้งมา
เดี๋ยวบอกนาพรมขายรถเกี่ยวรองไทยเลย
อืม ได้ไหมครับ
เอฟ ซี เกาหลีใต้ครับขอบคุณครับ ไทยก็บอกว่าได้อะครับเขาว่า
ไม่ทำให้
แพ้ชนะเขาไม่รู้อะแต่เขาว่าเขาไม่ทำให้ผิดหวังอะครับ ถ้าต่อยไม่ดีก็โดนตบอะครับ
ผมไม่ทำให้ เอฟ ซี ผมผิดหวังแน่นอนครับ
จัดหนักเลย เตะดุแน่ชนะแน่ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆด้วยนะครับไม่รู้ใครเนี่ย สุดยอดคลัง รัวตางท่านรัวตางได้สงกรานต์ โยเวทีชุดตูดโม ไอเสียปุโยเวทีชุดตูดโม ตั้งรองคราวเกะเลนเด็ก เอฟ ซี ขอบคุณครับ จ้างจอรถตุยหนาวะจอรถง่ายเลยวะ สวัสดีคนดูหกสิบท่านด้วยนะครับที่ยังดูอยู่นะครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับสำหรับหัวใจกดมารัวๆเลยครับ สีสายอุกกาบาตครับ เอฟ ซี สายอุกกาบาตครับ จัดเลยเต็มที่จัดกันตรึมสอง